อ้าว สวัสดีครับผม พ้อช่องยูทูบบ่าว ตจว ครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้วันที่ 29 ครับผม กะสิให้พี่น้องเบิ่งสูตรเลขครับ ผู้ใดติดตามบ่าว ตจว ครับ ถือว่าสูตรนี้นี่ ถือว่าเข้าดีเด้อครับ กะพอได้อยู่ครับ แต่ถามว่าบ่าว ตจว ถืกบ่ กะบ่ถืกเด้อครับ เอาเบิ่งครับผม มีหยังหลายครับ เป็นเลขวิ่ง เป็นเลขวิ่งสองตัวแล้วครับ เลขวิ่งสองตัว เลขวิ่งสองตัวบนล่าง 10 หน่วย งวดประจำวันที่ 1/966 นะครับ ได้แค่ 3 กับ 8 เด้อครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมก็ได้มาจากผู้เฒ่าครับ ผมเห็นมันเข้ามาดีนะครับ แต่ถามว่าแอดมินถืกบ่ ผู้ให้ถืกบ่ บ่ถืกจักเทื่อครับ จับคู่บ่ถืกครับ ว่าง่ายๆ ไป จับคู่บ่ถืก พี่น้องก็ลองติดตามเบิ่งครับ ว่าช่องบ่าว ตจว นี่ให้เลขวิ่งมาสองตัวบนล่าง อยู่แค่ 10 กับหน่วยนะครับ ถ้าอยู่หลักร้อยถือว่าบ่เข้าครับ เดี๋ยวหลังเลขออกคือจั่งใด มันเข้าบ่เข้าจั่งใด เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันรางวัลที่ 1 ออกตัวนี้ตัวนี้ กับเลขท้ายครับ มันสิเข้าบ่เข้าครับพี่น้อง มันสิได้เป็นเลขวิ่ง สิมาสรุปหลังเลขออกเด้อครับ ว่าเข้าบ่เข้า เลขออกประมาณ 3 มื้อ ผมก็สิลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ให้พี่น้องติดตามเบิ่ง แต่ตามผมติดตามมาเลขยายเพิ่นอยู่ในบ้านนะครับ ก็เข้าดีนะครับ งวดเมื่อกี้ก็วิ่งแค่วิ่ง 2 กับ 4 ก็เข้าไป 82 2 หรือ 82 นะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแต่คนจับคู่เนาะครับ จับคู่ถืกบ่ถืก ถ้าลางเทื่อได้เข้าทั้งล่างทั้งบนก็จริงครับ จับคู่บ่ถืก เพราะว่าผมบ่ได้ทำสถิติมา ผมเพิ่งเฮ็ดเป็นงวด ผมเพิ่งลงเป็นงวดแรกครับ มื้อนี้วันที่ 29 3 28 ถึง 29 ครับพี่น้อง ผมสิลงให้พี่น้องมื้อนี้ครับ มื้อนี้ 28 ครับ ที่ผมบอกอยู่นี่ มื้อนี้ 28 29 30 ผมนี่มาจับคู่ให้เบิ่ง ผมนี่จับคู่แค่หกคู่พอครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดจับได้ตัวดีกว่านี้ก็มาให้จับกันเบิ่งครับ ถ้าว่า 3 กับ 8 มานำกันได้บ่ ส่วนมากถ้าเลขสูตรนี้สิบ่ค่อยมานำกันครับ ก็เป็นสูตรง่ายๆ ต่อไปผมก็สิ หามันเข้าคือจั่งใดผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งสามงวด พี่น้องติดตามเบิ่งเข้าบ่เข้าจั่งใด สิเป็นจั่งใดครับ นี่แหละครับ เลขวิ่ง สูตรนี้มันจะเป็นวิ่งสองตัว บนล่าง 10 หน่วยเท่านั้น ถ้าเข้าหลักร้อย ถือว่าบ่เข้าพี่น้อง บ่ให้วิ่งหลายครับ ผู้ใดมีเลขเด็ดมาจับคู่ จับคู่กับอันใดสถิติเคยเข้าตามที่จับมาภายในปีนี้ที่หมู่ยายลาวเขียนไว้ที่ผมเบิ่งนำยายมานั่น มันนี่พลาดไปอยู่ประมาณสี่งวด ในปีนี้นะครับ ถ้าบ่เข้าล่างก็เข้าบน เลขสองตัวนี้ครับ อยู่ 10 กับหน่วยแค่นั้นครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บ่าว ตจว เพิ่งมาลงให้งวดแรกนี่ครับ ลองเบิ่ง หาผู้ใดมีดวงก็ถืก จับคู่ถืกก็ถืกครับ ผู้ใดบ่มีดวงก็จั่งว่าล่ะครับ สากสุย ดวงไผดวงมันเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ คลิปนี้ก็สิมาบอกมาเล่ากล่าวหาผู้ใดมีโชคมีดวงครับผม นี่นะครับ เลขวิ่งสองตัวบนล่าง 10 หน่วยนะครับ งวดนี้ได้แค่ 3 กับ 8 สองตัวแค่นี้นะครับ อยู่หลัก 10 กับหลักหน่วยเท่านั้นครับ ถ้าอยู่หลักร้อยก็ถือว่าบ่เข้าครับ เลขออกแล้วสองสามมื้อ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งกระดาษแผ่นนี้นะครับ ว่าสิเข้าบ่เข้า ผมบ่ทันได้มีการเตรียมตัวนะครับ ลายมือผมจั่งซี้นะครับ ทันได้มีการเตรียมตัวว่าสิเฮ็ดแบบใด จดบันทึกแบบคนอื่นครับ อันนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับ บ่าว ตจว สิลงให้สามงวด แต่ว่ามื้อนี้ 28 29 30 30 บ่าว ตจว สิมาจับคู่ให้ลงให้ครับ ลงให้พี่น้องเบิ่ง สิจับคู่ให้จักหกคู่ แต่ถ้ามันบ่ถืกโตพี่น้องก็ต้องไปจับเอาใหม่ครับผม เอา คลิปนี้ก็สมหัวสมควรได้เว้าได้นั่นแหละครับ นี่นะครับ ตามที่เห็นนี่นะครับ นี่นะครับ เลขวิ่งสองตัว บนล่าง 10 หน่วย งวดประจำวันที่ 1/9 66 3 กับ 8 นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ